สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปขึ้นกระเช้าไฟฟ้าสีเหลือง แล้วก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะไปเมืองซานบักด้วยกันค่ะ ไปกันเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ยังคงดีอยู่เหมือนเดิมค่ะ ลุยกันเลย นี้เราจะไปนี่ละค่ะ ไป บานสีเหลือง นี่ค่ะ ไปกันเลย เริ่มต้นวันใหม่ ขึ้นกระเช้าไฟฟ้าสีเหลืองกันค่ะวันนี้ Guten Morgen Guten Morgen วันนี้บรรยากาศแสนดี เราก็มานั่งกระเช้าไฟฟ้ากันเหมือนเดิมวันนี้เราจะเดินเข้าเมืองซานบักกันค่ะ นี่ค่ะ วรุตา หันหลังมามองแล้วค่ะ ความที่ ขึ้นกับเขามาหลายวัน วันนี้หันหลังมาให้เพื่อนๆดูด้านล่างนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ วันก่อนมองแต่หน้า พอขึ้นสองสามวันเริ่มชินค่ะ สูงขึ้นสูงขึ้น วันนี้ก็เตรียมตัวเดินกันไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคน มีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินกันไปด้วยกันค่ะวันนี้
Nee, unten war unten im Tal, ne?
ก่อนซ้าย
Ne, wir sind ja im Tal lang gelaufen, da. Stimmt, vorgestern war das.
วันนี้วรุตาหันหลังมาถ่ายภาพให้กับเพื่อนๆชมนะคะ เริ่มชินค่ะ เริ่มชิน เริ่มชินกับการนั่งกระเช้าไฟฟ้า เริ่มหันหลังแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เตรียมลงกันเลย เตรียมตัวลงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เวสอ่าคิปเฟลบาน สองพันเก้าสิบเอ็ด เมตร เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตัวนี้ต่อค่ะ เราจะลงไปข้างล่างนะคะ อุ้ยวันนี้ มีแกะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าคนเขาจะมาปั่นจักรยานแล้วก็เดินกันเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตัวนี้ แล้วก็ลงไปข้างล่างค่ะ แล้วเดินต่อ นี่คือโครงการของวันนี้ค่ะ วันนี้มารวมเหล่ากันค่ะ แกะเยอะแยะเลย โอ้ย ตัวนี้เหนื่อย โอ้ย ดูท้องปั๊บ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  แกะจะมีสีขาว สีดำ แล้วก็มีลายจุดตรงนู้นน่ารักมากเลยค่ะ สดชื่น ไปกันต่อเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินลงไปแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นสถานีนู้นแล้วลงไปข้างล่าง ไปกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้วันที่บรรยากาศแสนดีอีกหนึ่งวัน ลุยกันเลยค่ะ นี่คือจุดด้านบนที่เราเคยเดินขึ้นไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินไปอีกด้านนั่นคือด้านทางด้านซ้ายมือนี้เองค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา นี่นะคะจะเป็นสถานที่อนุรักษ์ธรรมชาติ ใครที่ นำของมากินหรืออะไรที่เป็นขยะที่นำขึ้นมา ต้องนำกลับลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่าด้านบนบริเวณที่เป็นทางเดินนี้จะไม่มีถังขยะเลยค่ะ นอกจากจุดที่เป็นสถานีขึ้นกระเช้าไฟฟ้าเท่านั้นเองนะคะ สำคัญมากๆเลยค่ะ ไปทุกที่ที่ไหนเรานำอะไรไปช่วยนำกลับมาด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ช่วยกันรักษาธรรมชาติให้อยู่ยาวนานไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเรากันเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่มีใจรักธรรมชาติร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สีแดงๆที่อยู่บนเขานั่นก็คือบลูเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะคะ เห็นฝั่งโน้นไหมคะที่เป็นต้นสีแดงๆนั่นก็คือต้นบลูเบอร์รี่ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งเขานี้นะคะก็จะเป็นต้นบลูเบอร์รี่หมดเลยค่ะ ที่นี่จะเป็นสวรรค์สำหรับวัยรุ่นที่ชอบการขี่จักรยานค่ะ แล้วก็หน้าร้อนจะเป็นที่ปั่นจักรยาน หน้าหนาวจะเป็นที่รักของคนที่ชอบเล่นสกีค่ะ แล้วก็เป็นที่รักของคนชอบเดินเขา เดินชมธรรมชาติด้วยค่ะ สถานที่ที่เป็นธรรมชาติแห่งนี้นะคะ วรุตาจะเห็นตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆ ที่เป็นเบบี้ที่ยังเป็นทารก จนถึงคนชราอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ กันเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าธรรมชาติแหล่งนี้เป็นมิตรกับทุกเพศทุกวัยสุดยอด ทุกครั้งจะต้องใส่แมสนะคะ ไปกันเลย รถมาแล้ว เข้าแล้วค่ะ ไปกันเลย Just Back Express ค่ะ ตอนนี้เรากำลังลงค่ะ อุ้ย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  ลงกันแล้วนะคะ ใครที่กลัวก็อย่าหันหลังนะคะ เอ้ยเขาเรียกหันหลังให้ กำลังลงค่ะ เราจะนั่งไปถึงจุดตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันไปค่ะ
Mal absteigen?
เดี๋ยวมา
Wenn nicht, kann man wieder einsteigen.
ไปกันค่ะ ลงกันเลย ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะลงเดินกันนะคะ ถ้าไม่ไหว เดี๋ยวเราจะกลับมาขึ้นแล้วก็ลงไปข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้ ออกไปสำรวจข้างนอกสถานีกันก่อนค่ะ ไปกันเลย วรุตาชอบทางแบบนี้จังเลยค่ะ เป็นเหล็กแล้วก็แต่เขารองด้วยกระเบื้อง ไอ้เขาเรียกว่ายางทำให้เดินเดินแล้วสบายมากๆเลยค่ะ ชอบชอบ จากมุมนี้ไปถึงจุดข้างล่างเดี๋ยวเราจะลองลงกันไปนะคะ เดินกันไปค่ะ ว่าจะไหวไหม ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวกลับมาขึ้นกระเช้าไฟฟ้ากลับลงไปข้างล่างค่ะ ไปกันเลย สามีเปลี่ยนใจบอกว่านั่งไปดีกว่าไหมอะมันไกล อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปนั่งกระเช้าไฟฟ้ากันต่อเลยค่ะ เพราะว่าดูท่าทางไกลเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเมืองที่อยู่ตรงหน้านี้กันค่ะ ไปกันเลย ไปนั่งกระเช้าไฟฟ้าต่อกันเลยค่ะ แฟนก็บอกว่าเดี๋ยวเราเดินลงไป เอ้ยนั่งกระเช้าไฟฟ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นอีกมุมข้างหน้าที่เป็นกระเช้าไฟฟ้าสีแดง เดี๋ยวลองดูกันค่ะ โอ้ยอันนั้นก็สูงมากๆเลยค่ะ ขึ้นไปถึงยอดมุมนู้น ไปกันเลยค่ะ ทำตัวแบบชิลๆค่ะ แผนก็วางเอาไว้ ตามทำแผนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไปกันเลย ขึ้นต่อแล้วค่ะ เปลี่ยนใจไม่เดินค่ะ ไปค่ะ ประตูปิดแล้ว ลง
Also wir müssen da so rechts. Da die andere rote Jacke.
Alles gut.
Ja, ich kurz sehen.
ไปค่ะ ลงกันเลย ไปค่ะ